สิไปไสค่ะ
มื้อนี้สิไปตีลังกาค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่พัทยา บ่ได้ตีลังกา น้ำหนักหนาขึ้น ไปตีลังกากับแม่ยายนี้ปะไปด้วยกันค่ะ
มาออกทุกเสาร์เลยบ่ค่ะคุณยาย
ออกทุกเช้าเลย อันนี้คือจักรวาลยายนีสวยไหมคะ จักรวาลยายนีค่ะ อัน แฟนคลับถาม อันแม่ยายนีจะตีลังกาได้จังใด แบบว่ามันเฮาออกกำลังกายแล้วเฮาอยากพัฒนากล้ามเนื้อเจ้าของ อยากลองดูว่า อันใดที่เฮ็ดที่แข้งขาเฮาเฮ็ดได้เฮาอยากลอง ออกกำลังกาย ถ้ามันเมื่อยก็แสดงว่ามันจะต้องเฮาจะต้องผ่านตรงเมื่อยไปได้เพราะมันผ่านตรงเมื่อยไปได้มันก็สิบ่เมื่อยเพราะมันบ่เมื่อยมันก็สิมาโฟกัสเรื่องขาขาฉันต้องแข็งแรงแขนฉันต้องแข็งแรง มันก็เลยตีลังกาได้ค่ะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เลยอ่ะเนี่ยไปเนี้ยไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไปได้อย่างเงี้ย ไปได้อย่างเงี้ย ไปของเราได้เห็นไหมจึงขาอะไรของเราก็ได้อย่างเงี้ยได้แข้งขาขาเนี่ย ขาของเรามันก็ต้องแข็งแรงเนี่ย ขาอะไรของเรามันต้องแข็งแรงยืด ไปได้ยืดไปได้แข้ง เนี่ย
อันนี้ในอายุ50ปีนะคะ
ได้หมดได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดอย่างเงี้ยค่ะได้เห็นไหมเนี่ยมันก็เกิดการรักตัวเอง การรักตัวเองขึ้นมา มันก็คือ เราก็ต้องรักตัวเองไงไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเรา ใช่ไหมล่ะ ขาเนี่ยขาแม่ ใหม่ๆมันจะไม่ได้หรอก
อ๋อ เราต้องวอร์มแบบนี้
ใช่เราต้องวอร์มแล้วเรามันจะเกิดความ แข้งขามันแข็งแรงเราก็อยากไปท่านี้ทีเนี้ยอยากไปท่าเนี้ยเนี่ยไปท่านี้ ทำให้ขาของเรามันแข็งแรงใช่ไหม ดูกล้ามเนื้อยายนี่สิแน่นไหมล่ะ แน่นไหมล่ะ แน่นไหมล่ะ
คุณยายมาออกกำลังกายทุกเช้าแบบนี้ที่โดนแสงแดดคุณยายไม่กลัวหน้ามีฝ้าหรอคะหรือว่าคุณยายมีตัวช่วยที่ดี
โอ้ยหน้ามีฝ้ายังไงมันก็มี หน้ามีฝ้ายังไงมันก็มีเพราะว่าเราตากแดดแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเองเหมือนเรากิน อาหารนี่แหละเราชอบอะไรเราก็เลือกกินในสิ่งที่เราชอบแต่ ข้อบกพร่องอะไรที่เรามีเราก็ต้องหามาทามาใช้ไม่งั้นมันก็ดำ ยายนี้ก็ใช้ครีม โล เซรั่ม แล้วก็กินด้วย คอลลาเจนก็ต้องมีแล้วก็ถ้าออกแดดเยอะมากๆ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 แบบเนี้ย ก็ต้องอยู่ในบ้าน เข้าคลินิก
สูตรของคุณยายเลยใช่ไหมคะ
เข้าคลินิกบ้าน มันต้องเข้าคลินิกด้วยบางทีกินอย่างเดียวกินกินกินเราต้องไปปรับผิวข้างใน พวก เติมเต็ม อะไรด้วย การดูแลเจ้าของดูแลอย่างเดียวซื้ออย่างเดียวกินซื้ออย่างเดียวใส่มันก็บ่ได้ผลมันต้องหลายๆอย่างประกอบกันนำ
ในคลิปนี้ อยากให้คุณยายฝากบอกทุกคนว่า
ฝากบอกทุกคนว่าเกิดเป็นมนุษย์ อย่าลืมพัฒนาเจ้าของ พัฒนาเจ้าของจนเฮาเฒ่าพัฒนาทางด้านใดก็ตามที่ตัวเองชอบ นะคะวันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 รอบ 2-3 รอบได้ 2-3 รอบได้อันนี้
ขอบคุณคุณยายนะคะ
รักตัวเอง ถ้าเขาบ่ฮักเจ้าของ ก็บ่มีผู้ใดฮักเขา
แม่นครับคุณยาย
ถ้าเขาฮักเจ้าของล้นพอเขาจะกลายเป็นฮักให้กับผู้อื่น ไปได้หมด
ครับ ขอบคุณครับคุณยาย
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน